ในระหว่างทางกลับพี่น้องนี่ รถฟรีอยู่นี่บ่ขึ้นพี่น้องเดี๋ยวนี้ รถบ่ขึ้นพี่น้อง ระหว่างขากลับนี่ โอ้นี่อย่างน้อยหนึงอยู่พ้นดอย นี่รถบ่ขึ้นมันคาอยู่นี่เลยพี่น้อง เดี๋ยวนี้แม่นกำลังพยายามเอารถขึ้นอยู่เนาะนี่ โอ้ฟรีทางนี้พี่น้อง โอ้ บ่ขึ้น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  โอ้ย บ่ขึ้นพี่น้องนี่เบิ่ง เบิ่งมันฟรีอยู่นี่นี่ คนกุ๊บเลย โอ้
คนไม่คนไม่
โอ้เฮ็ดจะได้บ่นี่ สบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูดอยอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะพี่น้อง ก็ปัจจุบันนี้เนาะคือทีมงานของเรามาอยู่ที่ห้านที่ว่าขายเครื่องนั่นแหละเนาะคือมื้อนี้ละแม่นทีมงานของพวกเราละแม่น เกียมเนาะคือ เอาไม้เอาตอกเอาเหล็กเอาปูนที่ว่าจะเกียมไป สร้างเฮือนให้กับน้องอ้ายนะพี่น้องนี่ คือเดี๋ยวนี้ละแม่นไม้เอาเฮาเอาขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าไม้มีหลายกว่านี้เนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาขึ้นไปบ่หมดเพราะว่าเนื่องจาก รถมันน้อยบ่แม่นรถมันน้อยแหละทางมันลำบากเลยเอาไปทีละน้อยทีละน้อยนะพี่น้องนี่ แล้วก็จะมีเหล็กมีปูนจำนวนหนึ่งปูนมื้อนี้เขาก็ต่างครึ่งหนึงเนาะคุกคิวเนาะ
มันเต้นกับใส่เต้น
มื้ออื่นก็จะมาต่างตื่มเนาะเพราะว่าทางมันเนื่องจากว่าทางมันค่อนข้างลำบากนะพี่น้องเนาะแล้วก็ต้องอาศัยคนไปเทะเล็กเทะน้อยนี่ นี่เนาะคือซูเฟอร์รถเฮานี่ซูเฟอร์รถลอยพี่น้อง <laughs> เอ้พี่น้องเนาะนี่ รถมาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องนี่เบิ่งอู้ทางความน้อยเนาะ ซูเฟอร์ตีนผีแท้ๆนี่โอ้ทาง บ่ให้ว่าเลยเนาะความน้อยนี่โอ้อย่างน้อยเดียวนึง นี่มาแล้วเนาะนี่ มีเหล็กมีปูนคือคุณได้ได้ว่านะพี่น้องเนาะ อืม ซูเฟอร์กำลังถอยรถมาอยู่ต่อหน้าเฮือนของเท้าอ้ายนะพี่น้องแล้วก็จะเอา เครื่องคอง มาลงปะอยู่บนนี้เนาะคือประเภทเหล็กเส้นเหล็กเอ้ยนี่น่าจะ เอามาไว้อยู่ในสโมสรเนาะเพราะว่าจะไว้ในเฮือนก็ น่าจะบ่ได้แหละเนาะพี่น้องนี่เฮือนอยู่ทางลุ่มพุ่น แต่ว่าจะมาปะอยู่หน้าเฮือนซื่อเนาะพี่น้องแต่ว่า บ่อนที่ว่าจะสร้างเฮือนให้เท่าอ้ายแม่นบ่แม่นอยู่บ่อนนี้เนาะคืออยู่เทิงพุ่นเนาะ เดี๋ยวครูดอยจะพาพี่น้องไปเบิ่ง นี่เนาะ ก็จะมีบรรดาพ่อแม่พี่น้องชาวบ้าน ลูกเล็กเด็กน้อยเนาะมาเบิ่งเต็มพี่น้องนี่ โอเคบัดนี้ อ้าวยังบ่ได้เทื่อ
รอแล้ววันนี้รอนี้ล่ะ
อืม อืม
มามาพี่น้องช่วยกันเด้อ ก็จะมีพี่มีน้องเพิ่นมาช่วยกันพี่น้อง
นี่เนาะ จะมีบรรดา พี่น้องนำกันเนาะคืออ้ายเอื้อยน้องนำกันมาช่วยหลายๆคนนะพี่น้อง นี่โอ้ บักแฮง
มีบรรดาพี่ๆน้องๆนำหลายคน มาช่วยกัน
โอ้นี่นี่ แขกหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
<laughs>
แขก วี ไอ พี หลาย
เอากูดอยจัดการดู
มันก็หลาย
โอ้ส่ำนี้มัน <coughs> มันบ่พอแบกนะส่ำนี้นะ บ่พอแบกส่ำนี้
เอาสองเป่าเลยก็ได้
<coughs> เออยายถึงมือครูดอย
พี่น้องเพิ่นแบกวันเดียวเพิ่นสิบ่ได้แบกเพิ่นสิเครียด
แม่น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 
ความจริงก็คือเฮาน่าจะของแท้ได้ทุกคนเนาะ
<laughs>
ห้าสิบโล
นี่เนาะ จะแบกเข้าไปปะในสโมสรเลยเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่อนปะบ่อนเมียมันค่อนข้างสบายกว่าอยู่ในเรือนเนาะ คืออยู่ในเรือนเป็นเรือนน้อยๆแล้วก็ เสามันยังมันโดกหมดแล้วปลวกกินหมดแล้วปะในเรือนแล้วก็ ย้านเรือนสิล่มหั้นนะเนาะ นี่เนาะ
Kan imar peta kian
เจ้าของเรือนมามาแล้วมาเอื้อย <laughs> เอาสบายดีกองเด้
สบายดี
เออเฒ่าอายดูเฒ่าอายบ่อยู่อ่ะ
ไอ้
<laughs> จูอายอายคนแม่นคนเครื่องท่ากันเนาะเดี๋ยวครูดอยจะพาพี่น้อง ไปเบิ่งบอนที่ว่าเราจะสร้างเรือนให้กับท้าวอายเนาะ
เพลงใหม่มานะ
นี่ จะเป็นอยู่เทิงพี่น้องนี่
เล็กเซน
เพราะว่าอยู่ลุ่มนี่มันค่อนข้างแบบดินมันคับแคบอยู่คือพี่น้องได้เบิ่งหั้นแหละ แล้วก็ ชาวบ้านว่าอยู่ทางเทิงนี่เป็นดินเปล่าว่างเนาะ แล้วก็จะให้เขามาตั้งอยู่เทิงนี่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเบิ่งเนาะว่า ท้าวอ้ายกับ แม่ของท้าวอ้ายแม่นได้ปรับดินแล้วหรือบ่เนาะบ่ที่ว่าจะสร้างเรือนนั่นนะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่ง นี่พี่น้องเนาะ ได้มาฮอดมาถึงแล้วนี่ โอ้นี่ เพิ่นได้บกแล้วเนาะนี่ <coughs> เพิ่นน่าจะ ยับมาทางนี้เนาะคือ ทางนี้น่าจะเป็นอยู่หน้าเฮือน เพราะว่า มีทางลงมาทางนี้เนาะ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นเฮือนเนาะ ทางนั้นน่าจะเฮ็ดเฮือนครัวพี่น้อง เนาะ โอ้นี่ คือตัวนี้นี่ จะเป็นบกเอาเลยนะพี่น้อง จะบ่แม่นรถเฮ็ด น่าจะเป็นเท้าอ้ายกับเมียลาว บกเนาะ นี่ เพิ่นเฮ็ดนี่ คือเอาไม้ลักมาฟัง แล้วก็ บกดินลงมาถม เพื่อที่จะอยากให้มันเพียงนะ เนาะ นี่ สมควรพี่น้องเนาะ ว่าถ้า คนบุกได้ซ้ำนี่ถือว่าสมควร เพราะว่าดินมันแข็งแข็งพี่น้องนี่ ให้พี่น้องได้เบิ่งนี่แหละ ดินโคตรแข็งเลย เนาะ นี่ นี่เนาะ กาพอดี เขาคนเครื่องคนข้องคนไม้ วัสดุที่ว่า จะสร้างเฮือนให้ครับเท้าอ้ายแม่น ลงจากรถออกมาเป็นที่เงียบห้อยแล้วนะพี่น้องแล้วก็ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งเนาะคือ ตะเวนค่อยค่ำลงแดงคือจะมืดแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮามามื้อนี้ก็ค่อนข้างอยากแรงแด่ เนาะแล้วเส้นทางก็ไกลแด่เนาะ ประเภทเหล็กสังกะสีปูนมันจะไว้อยู่ในสโมสรเนาะเครื่องของที่ว่าสำคัญหั่นนะ เนาะแล้วก็ไม้มันจะปะอยู่อยู่นอกเนาะพี่น้องนี่ ก็โอเคนะพี่น้องคือให้พี่น้องได้เบิ่งแหละนี่ คือเดี๋ยวนี้แหละแม่น ทีมงานของพวกเราก็จะได้ ขอตัวเนาะคือกลับก่อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็ค่อนข้างมืดค่อนข้างค่ำแล้วเนาะคือให้พี่น้องได้เบิ่งนะคือเบิ่งคนก็เกือบบ่เห็นนั่นแหละเนาะคือเครื่องของเฮาต่างมาก็ยังบ่ทันแล้วเพราะว่า รถมันคือรถมันน้อยแล้วก็เครื่องมันลายคือคือไม้เฮายังต่างมาแต่ครึ่งนึงปูนก็ยังต่างมาแต่ครึ่งนึงเนาะก็มื้ออื่นจะได้ต่างมาตืมเนาะก็สุดท้ายนี่เนาะครูดอยก็ต้องอวยไสให้พรให้หมดสุขุสุขคนเนาะจงอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขเนาะร่ำรวยทางสุขภาพแล้วก็ร่ำรวยทางเงินคำเนาะสาธุเนาะก็ จะประมาณนี้เนาะสำหรับมื้อนี้ครูดอยและทีมงานก็ต้องได้ขอตัวลาไปก่อน สบายดีเนาะพี่น้อง ในระหว่างทางกลับพี่น้องนี่ อู้ รถฟรีอยู่นี่บ่ขึ้นพี่น้องเดี๋ยวนี้ นี่เนาะ
คน
รถบ่ขึ้นพี่น้อง
คนขึ้นขี่ที่
ระวังขากลับนี่ โอ้นี่อย่างน้อยหนึ่งอยู่พ้นดอย นี่รถบ่ขึ้นมันคาอยู่นี่เลยพี่น้อง อยู่นี่แม่นกำลังพยายามเอารถขึ้นอยู่เนาะนี่ นี่ครูดอยสิยูเนาะ ขึ้นเลยวะ เดี๋ยว โอ้พี่ทางนี้ไปหน่อย โอ้ ขึ้นขึ้นขึ้น โอ้ย จังได้ปะนี่ เฮ็ดจังได้ปะนี่
ยังอยู่ยังอยู่
โอ้ บ่ขึ้นพี่น้องนี่เบิ่ง เบิ่งมันฟรีอยู่นี่นี่ คนปุ๊บเลย โอ้
คนไม่คนไม่ คน
โอ้เฮ็ดจะได้ปะนี่ เนาะ เดี๋ยวจะเริ่มไหมนี่ ถอยมาลงลุ่มที่นี่ โอ้โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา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  ไม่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 มุดเท่านั้น
บ่ได้บ่ขึ้นนะ
บ่
ขึ้นบนนั่งเลย
น้อง คือเดี๋ยวนี้นะแม่น เอาขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง กว่าสิขึ้นได้ โอ้ โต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  โอ้ยบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย โอ้ยมึง ตาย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  คนก็ไม่มีซวยเด้ ตายตายตายพี่น้องเอ้ย นี่ อยู่หัวดอยแล้วเนาะป่ะนี่ โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห สุดยอดเลย
เก่งยัง